ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่พี่น้องเอ้ยเงินบาทเงินมันเพ้อ แซ่บๆเด้อพี่น้องแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อแดดๆปิ้งปลา
หมดเลย
พี่น้องเด้อ มาเดี๋ยวพ่อห่อยเอง มาพี่น้องเอ้ย ปลาไหล อยู่วัดพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขู สู่คนเด้อพี่น้องเนาะเขาวัดเขาว่าทำบุญมื้อนี้พี่น้องเนาะมากับครอบครัว สามครอบครัวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มากะนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาไหล ปลาอย่างอื่นบ่มีปลาไหลอย่างเดียวไหลทะลุไหลทะลวงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทางไอเบลคนกับพี่น้องเอ้ยสบายดีก่อนเด้อ สบายดีพี่น้องกันเร็ว มาเดี๋ยวมันสิแตะ อ่ะพี่น้องเอ้ย ถุงละ เท่าไหร่เนาะบัด ว่าสิเป็นพ่อค้าหรือบ่แม่นแล้วนี่พี่น้องถุงสักห้าพันกีบพุ่น อ่าทางเอ้ยเพิ่นอันนี้ขอจิตอาสาอันน่ะห้อยซอยเพิ่น เอิ้นลูกค้าไหม ให้เพิ่นมาปล่อยเร็ว อะไร เอิ้นไหม ฮะ เอิ้นบ่เป็น อ้าวบัดนี้เนาะ
เอ้าใช้ว่าเบิดเลย
นี่แล้วมาหาลูกค้ามาแล้ว
มาใหม่อีกเลย
ลูกค้ามาเร็ว
ใช้ถุงเท่าไรนี่
อ่าสำหรับร่วมทำบุญนั้นนี่ถุงละหนึ่งแสนกีบ เด้อ พี่น้องเลย
โดย
แต่ว่าถ้าแบบ อ่าเอาเมื่อปล่อยแบบธรรมชาติทั่วไปก็จ้างว่ากันอีกราคาหนึ่ง
สามวันหนึ่งเท่าไรถุงเท่าไร
โอ้หนึ่งนี่ยังนักแล้ว
ฮะถุงละล้านบ่
ถุงละล้านหมดเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ปลาไหล
จักโตอันนี้ถุงละจักโตอันนี้
อ่าสองสาม
เบิ่งมันสะท้อนคือหลายโตได้เนาะเห็นบ่เห็นบ่
ปริมาณนะ
มันมันมันสะท้อนน้ำเลย
ไปจ้ะพี่น้อยพออันนี้เดี๋ยวเชียงขอจับกล้องก่อนวันนี้ อ่า พี่น้อย มานำกัน สามครอบครัวมื้อนี้เนาะ คอยแท้เจ้ากะ
สบายดี พี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่ลูกอ่อนนี่เนาะโอ้
ตื่นเช้าบ่เชียงเลย
อืม
บ่ไหว
อืม
ตื่นแต่หกโมงมานี่
มื้อนี้บ่
โดย
อ๋อซ้ำ
คนเคยตื่นสายมาตื่นเช้าอยู่
มันก็
เหงาเลยจังหน่อยอยู่ได้
ก็อันนี้อยู่เด้เนาะ
โดย
ปรับร่างกายบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย
สแกนก็มีเนาะ
สแกน
โอ
นี่ไง้ เดี๋ยวประตูเนาะ โอ้สแกนได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
ใช่บ่เชียง
บ่มีเงินเลยสแกนบ่ได้เนาะ
อ๋อกล้องอันนี้เนาะ
โอ้ยอยากกระปิดกล้องเว้นนะ
เดี๋ยวๆเพิ่นมาซื้อเลยโดยโดย
เออ ครับบ่ดิ
เท่าไหร่น้อนี่น้อ
ถุงเท่าไรจะบอกกินนี่
สองห้าพัน
เอากินนี่คือว่าถุงละแสนซะ
อ่า คือขายแพงแท้
บ่ได้
ขายเอามือเดียวเอารถออกรถวิโก้เลยนะเบิ่งนี่
คันขายคันขายแบบ
แม่นสองแม่นสองถุงสห้าพันบ่
คันขายแบบธุรกิจมืดมิดเนี่ยนี่อยากถุงละแสน
เลย อ่าโดยโดยโดยเชิญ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 
เนาะ อันนี้ร่วมทำบุญน้ำกันกับบ่เอาลายหรอกถุงละสองห้าพัน
ท่านทำบ่ทำบุญละถุงละแสนมาสั่น
ถ้าบ่ทำบุญน่ะถุงละแสน ทำบุญน่ะบ่นั่นหรอก
พ่อค้าก็ได้พ่อค้าสิขายเอารถและพ่อค้านี่เนาะ
อ่ามือเดียวออกรถกระบะเลยนะเบิ่งนี่ อ่า
อ้าวเนาะอ่านเห็นบ่บ่เสียงห้อยกินนี่เบิดเลย
อื
เพิ่นเหมาบ่เลยบัดนี้
ม
คนละสองคนละสาม อืม อ่านคนละ
เจ้าของเลยเจ้าของ
ไปได้ไปหากินข้าวได้หิวข้าวได้
อันน่ะทางเอ้ยเพิ่นพุ่นเด้อ
จะจะเอาบ่
ไปปล่อยแล้วบ่ดีกินนี่
ปล่อยละบ่
ปล่อยแล้วปลาไหลกินนี่ โน้ย อ่าเนาะผู้เลยผู้
ไปไป
ไปเนาะเดินทางอันนี้ก่อนบัดนี้ไปกินข้าวก่อน
ข้าวไป โดย มามาเรื่อยๆนี่เนาะเอียนนี่เนาะอืม
อ่า อันนี้แบบว่าทางวัดเพิ่นมีให้ปล่อย
โดย
มีปลาเนาะแต่ว่าปลาเบิดแล้ว
มาน้ำนี่เลย
ทีนี้บ่เชียงก็ปล่อย อ่าปล่อยเอี้ยนนี่แหละ
สองโตแต่ว่าเบิ่งนี่คือลายเด้
แม่น
สะท้อนน้ำได้เห็นบ่
ปล่อยเอี้ยนเพิ่นว่าไหลทะลุไหลล่วง
ไหลลุไหลล่วง
อ่าใบไม้ยังเขียวอยู่ก็คุเยื่อยๆเลยเพิ่นว่า
อืม เลย
ก็เลย
บ่มันบ่มันอยู่ได้เนาะบ่เป็นหยังเนาะ
โดย เพิ่นอัดลมเลย
อารมณ์บ่
อัดลมนำบ่ดี
เออไป่ะป่ะ
เออ
หากินข้าวไปครับป่ะผู้
กินข้าวกินน้ำไปเนาะใช้ทางลุงเด้
เลย ผู้ผู้
อืม ข้างนอกพุ่นเด้อเนาะโซนข้างนอกไปหน่อยกับข้าวกับน้ำ
พูดแล้วป่ะ เลย
ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่พี่น้องเอ้ยเงินบาทเงินมันเพ้อ
ยังนี่
เป็นไง
เนาะเบี้ยแท้นี่บ่
บ่กล้ากินโพช่วงนี้
ประหยัดได้ช่วงนี้เนาะ
กินเบิดปีกับเบิดรอกปลาตัวเดียวนี่เอาลงไป ข้างนี่นะบัดนี้ มองมองนี่นะลุงนี่นี่นี่มองนี่มองนี่
อืม
แซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อเด็ดๆปิ้งปลา
มาเลย
มะเร็งถามหา
มาเลย กินปลาใหม่เด้ โรคมะเร็งเนี่ยแบบนี้
บอกไว้เลย ช่วงนี้กินโผคือจะก้าวไว้พี่น้องลุงนะ เงินบาทนี่พันบาท แลกได้เกือบเจ็ดแสนในเดือนนี้
แม่น
หกแสนห้าบ่
หกแสนห้า
เป็นผู้
หอมเอาเนาะ
ดมเมา
ดมเอานิดนึง
อ่าเฮ้ย
อ่าดมมาแล้วก็กินข้าวป่ะนี่ อ่าดมนะดมกินแล้วก็กินกับข้าว
โอ้มีแห้งเนาะ
บ่ขึ้นด้วยแล้วป่ะนี่ เออเออขึ้นไปไหนขึ้นมา
เนาะโอ้ทั้งแม่ค้าพี่น้องเอ้ยขายส้มตำขายเนาะระย่างแท้นี่บ่
โดย สบายดีเด้อเด้อ
แซ่บอยู่
อืม
จำได้คืนมาได้ว่าจำได้เลยนะคืนได้อยู่บ่
แท้นี่บ่
คืนได้อยู่เนาะมีอย่างไรมีอย่างไร
มีปิ้งปลาปิ้งไก่ปิ้งกบ
โอ
ปิ้งป้ลา
นี่ ลุง
กบนี่กบหน้านี่กบยังนี่นะ ไอ้บุรีขออนุญาตได้มั้ย
เลย
อ่ากินนี่ว่าประหยัดเอาแล้วบรุงบัด
บ่
ให้ชิมบ่หอมมาก่อน
ชิมมันก็คือ คืนเยอะเด้อ <laughs> เตี้ยแล้ววะ ถือสากมาหลายคนแล้วแบบนี้แล้ววะ
เนย
น่ะหมู่บ้านนี่ก็หามไปถิ่มผู้นึงแล้วเฮ็ดแบบนี้แหละแล้ววะก้อนฉากกระเบือก็แล้วใช่หัวตากะโหล เอาปิ้งกบแล้วก็บอลีเจ้าเอาปิ้งหยังบอลี
ด้วย
เอาปิ้งหยังเจ้าน่ะ
โอ้มีหยังนะกุ้มรถนะ
หม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่
หม้อ
โอ
ด้วย
้
เพอเพอเพอ
เป็นกันเองนะที่จริงไม่ได้ฮู้จักเอ้ยไปได้แต่เป็นกันเองครับไอ้ดีดอเพราะว่าหยังต้องเป็นกันเองมันจะได้ถือลง
เนย
ถ้าบ่เป็นกันเองมันแพงพี่น้องเอ้ย
ราคาจังรถบ่
อ่า
โดย
เอาเด้อพี่น้องเด้อหน้าหน้าอันมา อาประชาโพนพี่น้องเอ้ยห้านเอ้ยซื้อห้านเอ้ยยังนี่น่ะ เอ้ยทองเนาะโอ้เฮา เอฟ ซี หลายเด้อเอ้ยบอกไว้ก่อนไหน อ่า
เป็นนะ
ย่องไปก่อน
ติดตามติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้
กิโมกิโมก่อนบ่
เอ้าจังว่าแท้
กิโมไว้ก่อน
ย่องไว้ก่อนย่องไว้ก่อน
เนี่ย เฮาก็บอกว่าเฮานี่มีคนมีชื่อเสียงแล้วนึง
จะได้กินฟรีบ่
บ่เพิ่นก็จะได้ประหยัดลงหน่อยนึงพี่น้องเพิ่นเกรงใจสิได้เพิ่นจะลดให้ เออฮู้จักว่าเสียงทองอยู่บ่
แน่
อ่า
บ่เตียงเราฮู้จัก
ฮู้ไปเลยแม่นบ่ทีมงานบ่เสียงมีเอ้ยฮู้ไผแน่
พูดแต่เล่าเดียว
เสาพี่น้องร้านนี้ไปห้านไหม
ว้าวว้าวว้าว
ไปห้านไหม
เอาจื้อบ่ได้เนาะ
งานใหม่เลย
แจ็คเดวเตีย
แบบนี้บ่ไหว อยู่บ่ได้แล้วอยู่บ่ได้แล้วมันนี่นะ ครบบ่ได้ครบบ่ได้
ฮั่น ยังน่ะคือให้ชิมนะบัดนี่
อ๋ออัน อ๋อสั่งเหรอวะ
ช่างบ่
โดย
อ๋อ
น้ำตาลตัดหนึ่งได้
เพชรปะ
น้ำตาลตัด
สี่หมา
หมอเขาก็มักอยู่แต่ว่า มันว่า
ปิ้งกบเนาะ
อืม
ปิ้งปลา
เอาตัวตัวที่ออกมักได้พี่น้องไอ้บอดี้เลือกเลือกอย่างเอาแม่
ผมเป็นหยังอัน
ฮะ
มีปิ้งไก่ปิ้งหยังมันก็มีเนาะ
พี่ดูดิมาเบิ่งพี่
มีมีมี
โอ้ ไพ่เอาเข้ามาแต่บ้านก็บ่ให้หรอกว่า
ปิ้งไก่ โอ้ย
ได้อยู่เนาะ
บ่ได้เอ้ยอันนี้เนี่ยบ่ได้เป็นจิตนาเสียมาหรอกหนึ่งไว้แล้วบัดนี้
โดย
หนึ่งไว้แล้วรถ
อ๋อนี่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่พัดลมบ่นี่น่ะ
กำลังสิช่วย มาน้อยกระโดดใช้รถคอม
ไหลแมงเลย
เอา ยัดจะติดมาเลย
ฮะ
ไหลลงบ้าน
เลเซอร์
เลย
อัตโนมัติ โอ้
ป้ามีใครกินน้ำยัวปิ้งกบนี่
ตัวนี้แหละเหลืองๆนี่คือสีงามนะคือสีแซ่บนะ
ฮะ มีใครกินน้ำยัวปิ้งกบนี่ โอ้พาไปเชยอยู่ชิเจ้านี่ตาใหญ่แท้เห็นว่าดังในก็ได้
เงียบชิบ
เนาะ
ปิ้งตับนี่ก็ได้ว่าเที่ยง
บ่แม่นสะพอนนะอยู่
สะโพกในชิเจ้านี่เห็นว่าก็ได้
นี่นี่ สักไม้พอ
ปิ้งกบสองไม้เด้อลุงเด้อ
ตับบ่
โดย
อื
แล้วกันแล้วแล้วเขาจึงมาเอาไม้
ม จังว่าบ่นั่นจังว่ากันอีกเนาะ
โดย
กินได้ปิ้งกบ
ถามราคาเพิ่นอยู่หาบ่ดีไม่เท่าไดนี่น่ะ
โดย ไม่
หน้าตาหล่อๆสิจำไม่ได้พี่น้องเอ้ยกินปิ้งกบคือเก่า
ฮะ
ไม่ไม่เท่าไรเอ่ยแบบนี้ สิบห้าพันกี่
ปา
ปิ้งกบได้สิปิ้งกบไม่ไทยน่ะ สาวพัน
โพดแท้นี่เนาะ
สามพัน
เป็นหยังกบคือแพงกว่าไก่
อ้าวก็เจ้าขายแพงกว่าเนาะ
หาเนี้ย
โอ
มันก้านเนี้ย้
ยโดยโดยโดย
อุ้ย
โอ้
อันนี้กบธรรมชาติเลย
ว่าเกือบ ย่างเกือบเตาเตาแล้วแตกนี่
ธรรมชาติธรรมชาติลงโทษ
แตกแล้ว
โพดเละนี่เนาะ
เห็นบ่
เกินไป
ธรรมชาติลงโทษ
เห็นบ่
อืม อันนี้ถือเข้ามาแต่บ้านเด้อเด้อ
เออเราบ่ว่าหยังดอกบ่เป็นหยัง
เอาปิ้งปิ้งอันนี้
ปิ้งตับ
ลูกหลานไม่ได้เอาอย่างว่าลูกหลานนะ
เอาปิ้งตับไม่เดียวได้
ใช่
ปิ้งตับ
ตามมีเอาตามยังอีกอยู่วะ
อันนี้อย่าออกหวานก็ต้องใส่น้ำตาลอีก
เออขอโทษขอโทษครับ
โดย
ยังลุงนะกินยังนะ
ฮะ
ง่วยอยู่นี่พูดเละนี่ กินแซ่บกินนัวอยู่เหรอนี่
ช่วงนี้เงินเงินเฟ้อพี่น้องเอ้ยกินยังก็ต้องกินให้เบิดให้ถ้วนนะช่วงนี้นะ กินทิ่มกินกว้างมาได้
เอาซะเบิดเลย
อืม
อู้พูดเละนี่เนาะ
แม่เรากินหมดแม่เรายังห่อวะ
กินห่อมือนำเนาะ
เศรษฐกิจมันย่ำแย่พี่น้องช่วงนี้ โดย
<laughs> เออบาทนี่ได้ เอฟ ซี แล้วบ่ลุง
อยู่บ้านโคกอ่าอยู่อยู่เซโน กดเข้าไปรถแม่ ชื่อลุงเฮิมชาแนลหน้าตาล่อรถเชื่อคอยนี่
ผมกดมันก็เห็นแต่ว่าข่อย ตอนนี้น่ะ ไปตะเบิ้งยามเจ้าสัมภาษณ์อันนี้เป็นยามเจ้าสอน
เลย
ทั้งเล่าทั้งอนาคตดูต้นคนคุณ
โอ้มาหาจะกลับลงมาเมื่อคืนนี่แม่เอ้ย อ่ามาแต่เซโปนเมืองน้องเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
ต้นคนนั้น
โอ้แม่นี่คนบ้านไหนแม่น่ะ อ๋อน้องผือสวรรค์นี่วะ โอ
อำเภอสวรรค์
้
เข้าด้วยอยู่
เขต เขตนั่นนี่บอกง่ายๆลุงตีแตกไว้แล้วพี่น้องเอ้ยรอแต่ทอด
ไข่บ่
ไข่ไข่ไข่
ต้นผู้เจ้าไปสัมภาษณ์นั้นก่อน
โอ้โดโดโด
ขอขอจานนี่ จานเอื้อ
ฮะจานบ่
เออแบ่งแบ่งเข้านี่นะ
อืมอ่ะค่ะเนาะ
ไอ้บ่เชีย
โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
กบกบพี่น้องเอาสบายดีพี่น้องนี่เด้อ
พี่น้องเอ้ย
คุณเอ้า
มาเดี๋ยวเด้อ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  ไอ้นี่
อ่าอ่าทางพุ่นนั่นเพิ่นสิโผล่ในทางลุงนี่บ่โผล่พี่น้องหมู่นี่นี่
โอ้โหอันนั้น
ดำ ดำดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งในคลิปแม่น้องเกียวต่อ
อันนี้ เบื้องหลังนี่สิบ่ได้แบบนี้แหละนี่นะ
ก็ไปซื้อมาตัวเดียวมันได้สางครับ
บ่ได้นี่ไม่กินมื้อเดียวไอ้เนี่ย เอามาให้เบิ่งแยงมันจะกินโผล่ตีมือแล้วมันนี่ว่าอีหลี
เนาะ
มาพี่น้องเอ้ย พักไปนี้มื้อนี่นะ ให้ซูนหน่อยเดียวพอได้เดี๋ยวมันสิเปลือง ซูนหน่อยนึงเห็นบ่
ลมหมอนเนาะ
ซูนหน่อยนึง
ลมกินพ่อ อืม
ใส่พี่น้องว่าวได้ครับ คือปวดคนเหลือฮะเดี๋ยวนี้
ให้เองเด้อ
อืม
มานั่งแม่มาถามว่า
ปิ้งกบ
ไว้ไว้
ใช่นะ
คุยตำตัว
อืม
มันหน้าบ่ได้ออกมาอีกได้ดูเอ้ยเดี๋ยวดูให้อีกนะ
อืมเนาะข่อยบ่ไหวเลยเด้นี่ข่อยกะ
ตอนนั้นออกมาทอดเดือนละก็ออกมาเดือน
ฮะ
อืม
ปลายเลยพี่เอกเอก
เบิดเท่านี้
นี่ก็เดือนหนึ่ง
มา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 
ไปสบายนี่
มามาเด้อพี่น้องมา
อ
ขอมกันบัดนี่
ืมเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยข้างในกัน
มาทางนี้
ครั้งแรกครับเนาะ
ขออนุญาตตอนนี้บ่เชื่อ
ไปบัดนี้พี่น้อยตัดหน้ากล้องมาเนาะ หน้าบูดจูรูอยู่พี่น้อยเอ้ยเป็นไปช่าง โคตรแหละอันนี้เนาะนี่แหละพี่น้อยมีลูกก็จังว่าลูก มีเมียก็จังว่าเมีย โคตรโพ เบิดเมียเลยยังมีลูกอยู่ โคตรแหละข่อยนี่ สองคนพี่น้องเอ้ย หันหลังใส่ได้บาทนี่ เบิดตัวนี้ดุงเลย
โอ้บ่นเลย
บ่รู้ว่ายังจักดิหันหลังใช่ เฮ็ดแนวใดเด้บาทนี่ข่อยสิเฮ็ดแนวใดบาทนี่
แต่เจ้าก็ต้องมีชื่อแนวมีชื่ออ้อยได้
อัน
เออมีแนวอ้อยได้
นี่งอน ของแท้เราได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดลิ้นจักดินี่ ใช่นะหันกล้องมานี่กว่านี่หันหน้ามาเนี่ย อ๋อเนาะ
อยากอยากได้ยังลูกอ่ะ
อยากได้ของพร
อยากได้ของขวัญ
อื
เจ้าอยากได้ยังเจ้าอยากได้ยัง
ม
ได้ของพร
อ่า
อยากได้ของขวัญเจ้าอยากได้ยัง
อยากได้ของพร
<laughs> หนีบ่พ้น <laughs> เออเบิ่งเบิ่ง ถามก่อน โอ้ยน้อพี่น้องเอ้ยนี่แหละดุจังวะดุเป็นนี่ได้คือเงียบเหงาคือเศร้าแท้เดี๋ยวนี้ฮะ อยากได้หยังเลยนี่
ได้เอเล็กของนี่
อันกระเป๋าอันเจ้าเว้ามื้อนั้นนั่นได้หรือบ่ เป๋าใส่เฮียนน่ะ หือ หน่วยสีชมพูนะของไผชานั่นน่ะ มันใส่พายน่ะ ฮะ
ของเฮา
อืม อ้าว กระเป๋านั่นซื้อแล้วเนาะ โอ้มามื้อนั้น บ่ไหวพี่น้องเอ้ยกระเป๋าสีชมพูนั่นออก เออมามารอบสองโดด บ่รอดพี่น้องเอ้ย กระเป๋าก็เจ็ดสิบหรือว่าแสนไปปลายๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ซื้อให้ก็เลย บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย จำเป็นบัดนี้อืม เฮ็ดหยังล่ะเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ อืมมันยังดิ้นยังนี่น่ะ
เติมมาสิเติมถังอยู่ดิ
ฮะ
มันนี่
เมื่อเบิ่งถามก่อนถามโรงเรียนก่อนมื้อใดเปิดโรงเรียนแท้จริงนะ
พาเรากินไปดีท้องวะ
วันจันทร์
วันจันทร์สิฮอดนี่บ่ มื้อนี้ได้ใช่เพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้น่ะ
หยุดเนี่ย
ฮะ
เก็บเก็บขยะเก็บขยะ
กดคือจะเก็บขี้เหงื่อ อืม
โอ้ยกินยาวเลย
วันวันที่หนึ่งอันเรียนโดยตรงเอ้ยแม่นวันจันทร์นี่บ่ เออ
ต้องคิดกัน
เนาะพี่น้อง อ่าโอ้ทางนี้กะ โย่สายตาเพิ่น อ่าเจ้อ <laughs> อืมเนาะ โศกเศร้าแท้นี่เบิ้งสามเนาะพี่น้องเอ้ย เอาอยู่บ่รางวัลนะ ว่าของลังแน่บ่ได้ยินนี่ เอาสิเอาอยู่บ่ ให้ตัดสินใจหนึ่ง
ใช่
สอง
เดี๋ยว
เออ
ไอ้เพลงที่แต่งหนึ่งไข่พ่อนั่นเนาะ เราเพิ่งค่ะ
ต้องแต่งเพลงเป็นบ่
แต่งยังว่าจบเจอ
เออใช่หาลองเบิ่งจักท่อนอยู่จะลองได้
ได้ขนาด อ๋อ
เอาบาดนี้ หมุนเข้าในใจโอ้ยบ่คือดอกพี่น้องเอ้ย สู้โมนี่บ่ได้ดอกอันนี้นี่ พร้อมปะทะเด้อนี่นะจะห้องเพลงแล้วบ่ ปูน
วอร์มเสียงได้เมื่อกี้อ่ะ
วอร์มวอร์ม
วอร์มเสียง
ใช้พลังเสียง เอาก่อน
ลายตูแท้ มาดิ
<laughs>
ช่วยเลย
เนาะ นะจ้ะเดี๋ยวมาเนาะเรียบร้อยเริ่มมาก
ยังไปยุดกินอยู่เชียงนะ
อื ม อ่าเริ่มเริ่มต้น
ยอมระวังยอม
นี่ครับบ่เชียงกินอยู่ของพูดเนี่ย แม่น้องเปียว ไอ้สาวนุ่น ลุงน่ะกินขาเดียวยังบวชอยู่นะไงขาตุ้ยไม่กินมาเลย เอาถุงยางมาให้ห่อ
โอ้เมื่อกินบ่
ห่อมากินแรง
กระดาษเช็ดชู่ช้า มันอย่างหัวเราจะละเอียด ได้ไหม ท่านไว้นี่ คน
เนาะ
ใจได้บูท่านได้ไหมเลย
อืม
สมัครแค่พี่น้องเอ้ย อีเก่าที่ดอกมันแบบนี้นะอีเก่าดอกน้องเบิ่งจะมือว่ะ
น้ำก็บ่มีเนาะมันมีแนวเราลื่นบ่ ถ้ามี
เกาเหลาวะโอ้เกาเหลากับโอ้จานจานเข่าใช่ไหม บวงมามันชดไฟชดมันเนาะ
อืม
ตอนแรกว่าชีห้องเมื่อกินแรงพี่น้องเอ้ยโอ้ยคนเย็นมันบูดนะ
หาทงยางไม่หรอ
มันบูด
เนาะอ่ะเรียบร้อยเนาะ
โอ้ย
อ่าทางบอดี้เพิ่น น้องนี่นี่ นั่นพี่น้องได้ขึ้นไปรถก่อน
น้องยูริ
ลองยินดี
น้องอยู่นี่เนาะ อยู่นี่ใช่เนาะนี่นี่อยู่นี่นี่พี่น้องเอ้ย
คือจ้า
เอ้เนาะ อืม
ยูนี่อยากขี่รถ
ขึ้นรถก่อนอากาศร้อนเอ้าเนาะ อ่ะ คิดตังค์เด้อเด้อวันนี้เนาะ
เอาละ
ใจบอกเพิ่นมาเก็บเงินดู
อืม
เอานี่นี่
โหไปจ่ายยังพูดก็ได้
บ่จ่ายแล้วนี่สิให้รางวัลคนน้อยก่อน
อ๋อจะให้รางวัลคนน้อย โอ
ยามมาพี่
้
เดี๋ยว
ไปพูดไปนะแม่เจ้าไหม
โอ้ลูกกันลูกละเอาว่ารางวัลนี่
คือมีแต่รางวัลแต่คนน้อยคนใหญ่บ่มีบ่
เนาะคนไหนวะ
คุณใหญ่นี่เพิ่นว่าบ่ให้หรอกเพิ่นว่า
เป็นได้ไง
บอกบอกหยังก็ยาก
โอ
ดื้อ้มึนโพด
หยาบมันหยาบมันทนหมดดิ
หยามมันทนแนว เอาเด็กน้อยเนี่ยเขาสิบอกง่ายสอนฟังเพิ่นว่า
วันเราบอก
อืม
วัน
โอ้ยเบิดซ้ำน้ำมันเติมอันนั้นแม่นจกเติมน้ำมันเบิดเลยมื้อเช้านี่ เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
บ่เอาน้ำเพิ่นบ่ลูกอ่ะเอาบ่
อ้าว
เอาหมดนะ
นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบคุณเด้อเด้อ
พอดีเดินทางขึ้นไปเหนือเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยหรือว่ารอบล่าสุดนี่แหละเนาะ อ่ามีทางผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าทางเอื้อยปานี่แล้วก็ทางแม่เวียงคำพี่น้องเอ้ย อ่าฝากเงิน ให้ทางบ่จัน อ่าเติมค่าน้ำมกน้ำมันนำแล้วก็อีกจำนวนหนึ่ง อ่าเพิ่นจัดแจงมาให้ทางหลานน้อย ทางเปียวลิน ว่าอยากได้กระเป๋าแต่ว่ากระเป๋าซื้อแล้วเนาะ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วได้พี่น้องเอ้ย
ไปไปรอบสองบ่รอด
รอบสองบ่รอด
อยากไล่
ขัดใจบ่อยู่มีลูกก็จังว่าลูกอันนี้แหละ มีเลยอัน
บ่ซื้อบ่ได้เนาะซบง้อกลางตลาด
ศพงอบิดเบี้ยวอยู่รถโอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเบิดแล้ว
อันนี้ก็เลย
เขาอิ่มเลยก็เหยียดแข้งกันว่าเชียงเลย
ไปซื้อแล้วมีแต่จะเอาเงินมอบไว้ให้น้องเพิ่น ไว้ต่อซื้ออุปกรณ์การเรียนอีกต่อไป
โดย
ซื้ออยู่ซื้อกินไปโรงเรียนแหละพี่น้องเอ้ย
อันนุกันดอก
นะ
อันนุกันได้ไหมล่ะ ขอบคุณก่อนดอกเอานั่งดีๆ
อันนี้ให้แต่เอื้อยให้ให้แต่เอื้อยเด้อนี่เด้อ
อะไรเนาะเอ้ยเนาะ
แม่เครื่องบ่ได้บ่
บ่ได้ให้แต่เอื้อยเด้อ
ปิ้งปลาปิ้งนึ่งนะเนาะ
ให้แต่เอื้อยเปลวอันนี้นะ
ปิ้งปลาปิ้ง
อันนี้
เนาะ
หนึ่งตำทั่วปิ้งตับไก่แล้วก็ปิ้งกบสองปิ้ง
อันนี้ เฮากับบ่ได้เอา
อืม
เฮากับบ่ได้เอาบ่ลูก
บ่ได้เอาบ่
ปิ้งปลาหก เฮาบ่ได้เฮาบ่มีก็เลยนอนอยู่ที่แล้วเอาบ่ลุก
อืมมาชุมเจ้าไปแว่งกันเด้อใช่เด้อ
เอาลูกมาลูกเอามาค่ะลูกแอ
เอออ่ะ รับก่อนนมมือดิแต่ละนมมือก่อนลูก
เมื่อก่อนลูกหนมเมื่อได้จะเอาเงินดอก
เออ อ่า
แอน ตำทั่ว
หนึ่งอันมีเท่าไรน่ะนับเบิ่งอยู่ฮะ
บ่ได้เอาได้
ห้า
เอาเอาอยู่บ่
มีห้าเนาะ
ของเขาเอาเอามา
ขอบคุณ
อ่า
เต็มห้าเรื่อยนั่นนี่บ่
ขอบคุณทางผู้ใหญ่เบิดกัน
โดย
เออ หาทุกไปจะบ่ชัด ไม่รู้บ่
เฮาบ่ได้มีหยัง
อันนั้นก็แม่นหรอวะ
ตั้งใจห้ามใจเฮียนเด้อบอกเพิ่นที่ละนะ
แม่นแล้วแม่นแล้วเอื้อย
เราดังๆหนู
เว้าหลังๆ
ดันจะตั้งใจ ร่ำใจเรียน
แสนแสนสาวแสนสามสิบห้า
โดย
เก้าห้า
น้ำหาเจ็ดหาสามสิบห้า
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแห้งเด้อ ให้หลานมาสำนีก็ให้กลับไปหาทางไงทางป่าว่าเพิ่นห้องแอร์ก็
ทั้งแม่
ทางแม่บ่
อืม
จะได้ กลับไปหาทางแม่ ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ อ่ะลูกนั่งดีๆเลยก็ลูก
อืม
สาธุเถอะ
อ่ะแบ่งกันเด้อตามหลักการอาจจะเกินอยู่พี่น้อยประมาณล้านพุ่นแหละแต่ว่าบ่เชียงเติมน้ำมันมากิน ขออนุญาตขอแบ่งแบ่งครึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่ล่ะ
เพราะว่าน้ำมันนี่จำเป็น
ในการแบ่งครึ่งเนาะ
อ่าส่วนจำนวนนั่นกับเพิ่นให้อยู่แต่ว่าเติมค่าน้ำมันขึ้นไปแล้วก่อนหน้าก็เบิดมารอบนี้ก็มาเติมอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ อืมๆไปโอเคซะเนาะ มาบ๊ายบายก่อนเนาะ ไอเบลนี่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย งอนแล้ว
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เงินได้เพิ่นก็นั่งแต่เฮาบ่ได้ นอนนี่แหละ
บ่เป็นหยังอ่ะบ๊ายบายก่อนเนาะ
เอาสบายดีกันลูก สบายดีกัน โอ้ยสบายดีเด้อ เฮาบ่ได้
<laughs> เอาไปแวง
เอาแบ่งแบ่งแบ่งเอาแบ่งแบ่งน้องใบหนึ่ง
แวงน้ำเมื่อยเด้อ
แบ่งน้องใบหนึ่งอ่ะ
อ่า
เอาไปมาหนึ่งอ่ะ
เนาะ ป้าสาลุงเนาะเรียบร้อยบ่เท่าได้ค่า กับข้าวน้ำ
เสียหายแสนเจ็ดสิบพัน
แสนเจ็ดสิบพัน อืมนะเดี๋ยวหารกันพี่น้องเอ้ย อ่ะขอลาจบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้สบายดีพี่น้องเนาะ
อ่าเนาะพอดีกินข้าวแล้วแล้วมันจังว่ากันบัดนี้สิไปใส่ต่อ อ่าเป็นวันพักผ่อนอ่ามาทำบุญพี่น้องเอ้ยอยู่วัดพระธาตุ โพธิ์เนาะ อ๋อ อ่อนช้อนปิ้งไก่ได้พี่น้องเนาะไปทางไหนก็อยู่ปิ้งไก่ซิโน่นี่ครับ พอแห้งมาพี่ก็ยังเจออยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยมีหลายโซนหมองกับข้าวกับน้ำเนาะ อ่าทางพี่น้องอาจจะหลายแน่มื้อนี้เป็นเป็นวันหยุดแล้วก็วันพระวันศีลพี่น้องเอ้ยมาทำบุญนำแต่ละครอบครัวแต่ละหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องเอ้ยบ่เสียงพี่น้องเนาะก็ในนามสะพานบุญเด้อพี่น้องเนาะก็ต้องขอบบุญขอบคุณทาง อ่าเอ้ยปานี่และก็ทางแม่เวียงคำพี่น้องเนาะจะได้มีธนปัจจัยอ่าส่งมาให้ลูกให้หลาน เอาไว้ในการอ่าส่งเสริม ไปโรงหำโรงเรียนพี่น้องเนาะ อ่ะจังใดก็ขอให้ทางเอ้ยปานี่และก็ทางแม่เวียงคำ พร้อมด้วยครอบครัวของเพิ่นเนาะให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะทำการทำงานกะ อ่าธุรกิจอีหยังในตอนนี้เนาะก็ขอให้ธุรกิจการงานอ่ารุ่งเรืองเรืองเรื่อม ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะ โดยสาธุพี่น้องเอ้ยอ่ะจังไดกับบุเสียงจะได้ลากับภาพบรรยากาศอยู่วัดพระธาตุโพธิ์นี่แหละพี่น้องเนาะลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันไปเบิดสุขุสุคนแล้วเด้อพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสู้กายสบายใจพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี